ว้าว ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งสดๆไปเก็บมาในไร่ ด้านนี้ก็จะเป็นกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้า สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ ช่วงนี้นะคะ อากาศเริ่มที่จะเย็นแล้วที่บ้านคุณผู้ชมนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง เริ่มเย็นหรือยังนะคะ บ้านแม่จิ๋มนี่ช่วงเช้านะแบบหนาวๆแล้วนะ วันนี้แม่จิ๋มก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเดินเที่ยว ชมบรรยากาศนะคะ ธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ตามท้องไร่ท้องนาท้องทุ่งไปชมพร้อมกันเลยจ้า
มาแล้วครับ เรา
ว้าว พามาชมท้องไร่ท้องทุ่งค่ะคุณผู้ชมมารับกลิ่นไอธรรมชาติล้วนๆนะคะ นี่จะเป็นนาข้าวแม่จิ๋มนะคะนี่ แล้วก็วันนี้นะคะ มาเจอนี่ค่ะ คุณผู้ชม ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ มีปลาจริงด้วยค่ะ วันนี้ก็เลยกับพ่อบ้านนะคะ นำอุปกรณ์ค่ะคุณผู้ชมดูนะมาดูมาดูกัน มีปลาด้วยค่ะ แม่จิ๋มเห็นมันอยู่ตรงนี้เยอะเลยหลายตัวเลยนะคะ ดูกันว่ามีปลาอะไรนะคะเนี่ย ปลาอะไรคะพ่อ
ปลาเข็ง
ปลาเข่งน้อย <laughs> ในน้ำมีปลาในนามีข้าวจริงๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะเนี่ยเป็นธรรมชาตินะคะ วันนี้ก็เลยพามาเดินชมค่ะ ท้องไร่ท้องนา อุ๊ยพ่อนี่เข้ามาตรงนี้หมดแล้ว มีปลาช่อนด้วย นี่นี่นี่ เย้ ปลาช่อนค่ะ ได้ปลาช่อน เราไม่มีเงินนะคะ ก็สามารถอยู่รอดได้นะคะ ถ้าเรารู้จัก เอ่อ ทำนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะนี่ วันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมารับธรรมชาติค่ะ จากท้องไร่ท้องนานะคะ ชมได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เสียงลมเย็นๆพัดผ่านนะคะ นกร้องแล้วก็แมลงต่างๆที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาค่ะ ทำให้รู้สึกแบบ สดชื่นมากๆเลยนะคะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนี่คำนี้ยังใช้ได้อยู่นะคะ ในนานี่เราทำแบบธรรมชาติเนาะไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็ไม่ได้ใช้สารเคมี ธรรมชาติก็ยังอยู่มีกบมีเขียดด้วยนะคะคุณผู้ชม มีปูมีหอยนะคะ อยู่ในนี้ รู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ ก็เลยมาแบ่งปันคุณผู้ชมนะคะ มาดูนาข้าวกัน นี่แม่จิ๋มใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ บำรุงต้นข้าว ว้าว เขียวขจีทั้งทุ่งเลยค่ะ ด้านโน้นก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะคะ ใบเริ่มเหลืองละ ข้าวเริ่มที่จะออกรวงแล้วนะคะ เดินผ่านนะคะ คุณผู้ชมได้ยินเสียงจ้อมแจมจ้อมแจมนะคะ <laughs> กบเขียดนะคะ กระโดดลงน้ำเนาะแล้วได้ยินเสียงปลาด้วย อยู่ในกอข้าวนี่แหละ อืม ซึ่งในเมืองหาไม่ได้นะคะ คุณผู้ชม มาอยู่ตามชนบท รู้สึกว่า ได้รับกลิ่นอาย <laughs> ธรรมชาติแล้วมีความสุขค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้า ปลูกไว้ตามคูนานะคะ ไม่ค่อยได้มาดูแลสักเท่าไหร่นะคะนี่ เดี๋ยวต้องมาฟื้นฟูกันใหม่ มีเยอะเลย บางทีก็ปล่อยให้สุกแบบ คาต้นเลยนะคะ นกก็มาจิกกิน ว้าว บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ มาสัมผัสตรงนี้กันจังเลย รู้สึกเย็นสบายสดชื่น มีพลังเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะทำงานวันต่อไปเลยแล้วค่ะเนี่ย น้ำใสมากๆเลย ข้าวกำลังแตกกอนะคะเนี่ย พ่อบ้านกำลังจับปลาอยู่นะคะทางโน้น <laughs> ผักบุ้งตามคูนานะคะ อุ้ยยอดอวบมากๆเลยนะคะนี่ มีผักกินแบบธรรมชาติด้วยนะคะ เราก็จะพาน้องๆไปปล่อยกันในสระใหญ่นะคะ ได้ผักบุ้งด้วย
ได้ปล่อย
<laughs> ไปขึ้นรถประจำตำแหน่งกันเลยจ้า มาดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ว้าวปลานะคะอุ้ยเต็มสระเลยค่ะ ดูสิคะนี่ เต้นกันใหญ่เลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลย เดินเข้ามาในไร่ฝั่งนี้นะคะ ด้านนี้แม่จิ๋มจะปลูกข้าวโพดค่ะ ต้นก็เริ่มที่จะเหลืองละ ใกล้จะได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยววันว่างก็พากันมาตกปลาอยู่ในสระนี่นะคะคุณผู้ชม <laughs> มีกินทุกอย่างอะค่ะคุณผู้ชมทั้งผักทั้งข้าวนะคะ มาดูต้นส้มค่ะคุณผู้ชมนี้ส้มนะคะ ที่แม่จิ๋มปลูกไว้ แตกยอดใบดีๆค่ะ ด้านโน้นก็จะเป็นฝรั่งนะคะ ปลูกไว้ริมสระเนาะนี่ห่อไว้ค่ะ เดี๋ยวคุณแมลงวันทองนะคะ เธอมาเจาะนะ ถ้าไม่ห่อนะ ได้กินตลอดทั้งปีนะคะเนี่ย ทีนี้เราก็จะไปปล่อยปลากันนะคะเหมือนน้ำมันจะรั่วด้วยนะพ่อเนอะตรงนู้น รั่วออกจากสระนะคะ มาใส่นาข้าว อ่า ปล่อยแล้วจ้า ปลาตัวน้อยๆนะคะ ปลาเข็งปลาช่อนลงสระไปเลย มอนเบอรี่ค่ะ คุณผู้ชมนี่แม่จิ๋มเด็ดมาสุกแล้วนะคะ นี่เพิ่งมาปลูกไว้นะคะ ยังออกผลไม่เท่าไหร่นะคะ เพิ่งจะติดมั้งเนี่ย อืม หวานมากๆเลยค่ะ มาปลูกไว้ไม่กี่เดือนเองนะคะ เริ่มที่จะออกผลแล้วค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นมะเขือพวงนะคะ คุณผู้ชม หูยดอกเต็มต้น ต้นสูงใหญ่มากๆนะคะ ดอกเต็มเลย ด้านโน้นก็จะเป็นน้อยหน่าค่ะ ค่ะค่ะแม่จิ๋มมาปลูกไว้ เป็นกอใหญ่มากๆเลยนะคะนี่ อันนี้หนึ่งปีแล้วค่ะเนี่ย เขียวงามมากนะคะ มาที่ไร่ก็จะมีครบทุกอย่างนะคะ กะเพรามีทุกอย่างอะค่ะ ทำกับข้าวที่นี่ได้เลยนะคะโหพริกนะคะ ตอนนี้ออกดอกเพียบเลยค่ะ ไม่ใบหยิกไม่งอไม่มีโรคอะไรเลยนะคะ ต้นแข็งแรงมาก แค่ต้นเดียวนี่คุณผู้ชมก็เก็บไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ด้านนี้นะคะ ก็ติดผลแล้วเนี่ย เป็นพริกยอดสนนะคะ ก็จะใช้วัสดุคลุมดินคือฟางข้าวค่ะ หรือคุณผู้ชมมีเศษหญ้านะ รักษาความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็พอย่อยสลายไปเขาจะเป็นปุ๋ยโดยธรรมชาติเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการปลูกพริกนะคะ และที่สำคัญนะเขาจะ เอ่อคลุมวัชพืชอะค่ะ พวกหญ้านะคะ ไม่ให้ขึ้นด้วยนะ ใต้ต้นนะคะ นี่จะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ เวลาเราเกี่ยวข้าวไปเนาะ ก็จะเก็บ ฟางข้าวไว้นะคะ ไว้ใช้ประโยชน์แบบนี้แหละนะคะ นี่โหพริก ลูกใหญ่มาก ดกกิ่งแทบหักเลยค่ะคุณผู้ชม มาดูมะเขือกันค่ะ คุณผู้ชมมะเขือนะคะ อืม ดอกเยอะเต็มต้นเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ออกผลเพียบค่ะ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ทำเศรษฐกิจพอเพียง เท่านี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศธรรมชาตินำมาฝากทุกท่านค่ะ เป็นไงคะคุณผู้ชม ได้ไปรับกลิ่นอายธรรมชาติแล้วนะคะ เพิ่มพลังให้กับตัวเองค่ะ พร้อมที่จะทำงานนะคะ หนักๆในวันต่อไปค่ะ แม่จิมหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์แล้วก็ให้ความสุขกับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะ กดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ อัปเดตตลอดนะคะ ว่าแม่จิมจะนำอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมขอให้มีความสุขทุกวันมีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ